ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เห็นบ่ลงไปลง ใช่ครับ
มื้อเช้าในวันฝนตกลุงช่าง
ใส่ผักอีตูพร้อม
โอ้ผักขยาที่โถนั่นน่ะของพ่อแล้วนั่นน่ะ
ย่าชิ กุมขมับศีรษะ
นู่นน่ะผักขยาที่โถมาเก็บมากินเนี่ย
มีอะไรเนาะ
รีวิวผักอันนั้น
อ๋อ
ผักอันนั้นผักเพนหรือว่าสโหน ต้นสโหนแมนอยู่บ่
ก็มันต้นมันคล้ายๆกันนะ ก็ไม่รู้เนี่ยผมว่าก็
ก็เห็นเคยเห็นต้นสโหนดอกสีเหลืองนะเขาเอามาผัด
ต้นสโหน
ภาคกลาง นั่นแหละเนี่ยหน้านี่แหละจะมีดอกสโหน
ไม่ต้อง
ยายหมอนกิ่วใครครับลุง
ไม่รู้ต้องถามไม่มืด
มีคนตอบมีคนตอบ
มืดตั้งฉายาให้
ไอ้ชิด ทั้งบักมืดทั้งบักชิด จะเบิ่งนะตั้งซื้อชิดอยู่เขาแต่ตั้งแกงคือเขานะจะแกงเถอะแกงเถอะแกง แกงเทวดาก็ไม่ใช่แล้ว
โอ้ เราว่าเราใส่เสื้อสองตัวนี่ร้อนนะเลยเจ้ยเอ้ย
แกงเที่ยงธรรมก็ไม่ใช่แล้ว แกงสรรพคุณสรรพคุณ
เจ้ย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ไม่ไหวก็ไหว
แก๊งสัพพะเคราะห์เสนียดจันไร
ถอดออกตัวหนึ่งแล้ว มันร้อน
<laughs> ได้แล้วซื้อแกง
เอา
ไม่ไปถึง
ลุง
เป็นไงเป็นไง
ลุงมองเลย
เอาให้ย่าดูดิ
มามันเป็นน้ำหนักครึ่งกิโลหมด
เอาให้ย่าที่ดูด้วย
เราก็เลยเปลี่ยนน้ำหนัก
แกเป็นอย่างนั้นแหละแกค่อยก็เหนื่อยกับแกเหมือนกัน
ย่าไม่ได้ติดตามด้วยซ้ำมันอ่ะ
เหนื่อยไปเลย
ไม่เคยกดติดตามใครเลยในทุ่งนาเนี่ย
พวกโคตรแล้วก็แล้วเหรอวะมันออกมันเฮ็ดออกกับคนเฮาไม่เป็นเนาะ
ย่าชิโดนแล้ว
มันตลกกับเบิ่งคนชื่อโหแหละ คอมเมนต์เข้ามาเขาว่าปลูกแบบหญ้าน่ะตายแล้ว
เอา
หาที่ใหม่ปลูกเลย หาหน่อใหม่ปลูกเลย
บอสพุทธเลยนะ เราตั้งขึ้น
ตั้งแบบไหน
มันก็ตั้งอยู่ถึงก็ปลูกนั่นแหละ
หลายช่องก็ ทำแบบ
ฝนตกนะ FC ตก ฝนตกฝนตกนี่นะคะค่ะ ตกฝนตกนะนู่นนะคะ FC อากาศ ฝนตกโอ้นะ พายุเข้านะ FC เนาะ นะ
เออ
ก็มีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาว่าเมื่อไหร่ลุงช่างจะทำครัวให้ป้าดานะ เราต้องดูสภาพอากาศด้วยนะ FC พายุเข้านะ อันนี้ก็ FC ก็ต้องดูด้วยนะคะจะไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะ
รอบก่อนใส่ยอดอะไรบ้างนะ
จะทำได้ยังไงครับฝนตกเนาะนะพอดีเห็นคอมเมนต์เข้ามานะในช่องแอนแฟมิลี่นะ
เขาเรียกว่าเวลาปลูก
อันนี้เราก็ขอตอบให้กับลุงช่างนะคะจ้ะ
กล้วยหน้าฝนน่ะ ให้ปลูกเป็นโคนขึ้นอย่างนี้ ให้น้ำมันไหลผ่าน
นะพระ ฝนตกพายุเข้าจะทำได้ยังไงคะฝนตกเนาะ
ถ้าปลูกกล้วยหน้าแล้งน่ะ ทำอย่างนี้ให้เป็นร่องขึ้นให้น้ำมันไหลเข้า
ถ้าแดดออกจัดให้แน่นอนนะคะจ้ะ
อย่างเงี้ยรากเน่า พอน้ำมันท่วม
ไปถึงมันนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ย่าชิยิ้มอะไรมีความสุขใหญ่เลย
หัวเราะว่าลุง
อ๋อดูคลิปลุงช่างอยู่ ลุงช่างปลูกกล้วยเมื่อวานนี้นะคะฮา
ของเล่น
ฮะ อ้าวแล้วไปปลูก
ใช้ได้อยู่
อ๋ อย่าชิปลูก อ๋อจ้ะ
นี่นะคะขาตั้งกล้อง60 บาทก็ยังมีนะคะ
ไฟสองหน้านะคะเวลาไลฟ์สดนะ ระดับนะคะดู
อ๋อเวลาเรานั่งมันก็จะได้ไม่มันจะได้เห็นหน้าเนาะ
ขายต่อไหมขายต่อไหมผมขายต่อ
อยากได้อยู่
เอาไหมก็ได้
50อ่ะ50
50แล้วเหรอ
ขาดทุน10 บาทนะผมเนี่ย
ไม่ได้สนใจมากเลย
สนใจแล้ว
มันไม่นี่หรอมันเป็นอย่างของเล่นมีอะไรก็ไม่รู้
มันก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ในถุงด้วยนะ
ถือไปไหนมาไหนก็สะดวก ถือไปไหนมาไหนก็สะดวกนะ
ไปถูกดีดิ
ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะฝนตกอยู่
กินข้าวไม่ได้ มันนอนที่องศา โอ้อยู่แบบตายนี่เลย มันไม่ได้ว่า อย่างนี้เลยถ้าคือใส่กินชาเขียว มันจะเป็นปันหรือชาเขียวอะไรที่มันเป็นไม่ปัน หรือชาลิปตันที่มันเป็นขวดก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันอยากกิน
แม่ดาก็กินข้าว1 ชั่วโมงผ่านไป อยู่แล้ว กินข้าว1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่อิ่มนะคะ กะว่าจะเหมาให้หมด
เอาตังค์กับป้าแม่ไปเติมแก๊ส
กระเป๋าไม่มี
ถ้าสี่ถังสามสี่ถังมันสามถังมัน 1,600ถังละ500 กว่าบาท
ข้าวนะคะเราทำเองกินเองนะคะฝีมือเรานะคะ ยอดผักสวนครัวกินได้นะคะ
เอ้า ใครจะพาเขาไปเอา ไปเติมแก๊ส
แก๊สเติมถังละเท่าไหร่อะป้าที่บ้าน
500 กว่าบาทเนี่ย
ถังนึงเหรอครับ
ก็ได้บ้านน้องมด
ฮะ
แก๊สจะหมด
แก๊สมันจะหมดมันไม่มีแก๊สมาแต่หนูเขาอยากเติมมาไว้นี่ไม่ใช่
มันเป็นถังเปล่าเป็นถังเปล่า ค่ะ เอาไปเติมมาใช้ มันจะได้ไม่ต้องไปบ่อย
นะลุงพันธุ์ก็ตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นลุงพันธุ์นะ ลุงพันธุ์ก็น่าจะกลับบ้านเนาะ นะไปทำภารกิจที่บ้านนะคะ พอเช้ามาไม่เห็นรถลุงพันธุ์นะคะ
เร็ว
โอ้แซ่บๆนะ FC ต้มปลา
มา ไป
สูตรสุรินทร์นะเมื่อวานนี้ นะ
ไปน้ำเด็กนะ
เจ้าไปเติมแก๊สกันมากกันที่โกเดี๋ยวให้
ลุงช่างบอกว่า
เที่ยวไปก็ไอ้ปุ๊หรือนี่ก็ได้
ไปเติมแก๊สนะคะ
บ้านม่วงเนี่ยไปปักเสื้อเนี่ย กี่วันได้ปักเสื้อร้านนั้นน่ะ
มือเข้าไปเฮือนไอชิดมิวไปปักแล้วก็เมื่อที่ลุง
จากมือ
เดี๋ยวหนูพาไปก็ได้ลุง
ไปแวะเอา
เดี๋ยวให้เที่ยวพาไปเนี่ยบ้านม่วงมันปักวันเดียวได้
เพื่อน
ใช้เครื่องปักเลยไหม
มันเลยทีเดียว
ใช่เครื่องซัก
อันนี้ต้องลงไหมครับลุงหลังรถกระบะ เอาไว้เลย
อันเนี้ยค่อยขนมาค่อยว่าเอาลงนั่นแหละ
ให้พี่ตุ๊กติ๊บพาไปเปรี้ยว
ถ้าไม่มีใครเอาลงเลยก็อยู่ราคารถอย่างเงี้ย
ให้พี่ตุ๊กติ๊บพาไป
ก็คนก็ไปเอาทางแก้แล้วก็ผู้ดีเลย
ครับผม
ปลุกลูกชาย
ถังแก๊สก็อยู่ข้างนั่นแหละ
ฝากเลยนะ
มันมีแก๊สดิมันเปียกเปียกฝน
ปลุกลูกชายค่อยมา
ไม่ต้องปลูกหรอก เขาทำเขาปลูกต้นไม้อยู่
มันยังไม่นอนบอกหรือว่า เหรอ
เขากำลังปลูกอะไรไม่รู้สักอย่างเลยหลังบ้านเขาเนี่ย
เอาเขาตื่นยี่หลีบอก
โอ้ยตื่นตั้งนานแล้วเปิดเพลงตึ้งตึ้งตึ้งอยู่
แม่นบอก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้นอน
สวัสดีค่ะ
ปลูกต้นไม้อยู่หลังบ้านเลย